หายากอยู่ในอาย
เอา ให้น้องแหลส่งท้ายด้วยการ cover นุ่นธิดาพรกระท่องเบียดไอายเป็นท่องเบียดเด้อเวียงจันเวียงใจ
โอ้ย
ส่งท้าย มันต้องได้ได้แหละ
ไอ้เป็นท่องเบด
แมนครับ
แม่ค่ะน้องแหลนี่จะเป็นนุ่นธิดาพรเอง
ทอง
ท่องเบด
ค่ะ
เบียด
ทับแหลนี่นะ
แมน ท่องสีทับแหลมือนี่
โอ้ท่องสีทับแหลอุ้ยเป็นโอกาสของฉันแล้ว
ดีใจหลายค่ะ
เอาส่งท้ายเวียงจันทร์เวียงใจครับผมกับ อย่างนะพี่ทองสีแล้วก็
ทองสีทับ
ทับแหล
แหล
เดี๋ยวให้อาจารย์ดนตรีพักข้าวหนึ่งครับหลังจากนั้นเดี๋ยวเราตัดบรรยากาศไปที่กลุ่มปิดนะครับประมาณไม่เกิน สองทุ่มครึ่ง นะครับ ฟังเวียงจันทร์เวียงใจครับ กับพี่ทองสี
น้ำโขง ไหลหลังสองเท่านั้นก็รักกันมองกันได้กอดได้หอมได้จับได้บายได้จูบได้หอมและอายกับใบ
หากินไง
ห่วย มันถอนของโอ้ยมันถอนของเขาตอนนี้มันถอนของเขามันเป็นของตัว
โอ้ย
เอาไอ้บ่ได้เนื้อ
นึกว่าให้นุกเป็นแบบอาย
บ่แมนบ่แมนบ่แมน
นึกว่าให้ล่ำคือกันนุกก็ล่ำได้แล้ว
บ่ได้ก็อย่าแย่งซีนกันแม่ละเนาะก็แบ่งกันเล่นแน่
เอาไว้เอาท่อนได้สนั่นฟ้าปีนโซน่ะนะมองท่องนุ่นน่ะนะ โอ้
ตลอด
ยนะ
ไอ้
มีไอ้น้ำบ่นี่
แมนไอ้ต้องดีดพินแบบยิ้มมันหวานโยกซ้ายโยก
ไอ้นี่พี่เลย
โอ้
ขวา นั่นละพินได้
เดียดพิษเนาะ ท่องเบียดตรงยิงแขวตลอดได้เนาะ
ยิ้มยิ้ม
โอ้ยยิ้ม
ก็ต้องตบตากันน้ำตบตาน้ำตบตา
มาเด้อมาเด้อท่องเบียดท่องนุ่นเด้อมาเบิ่งเด้อ
โอ้ย โอ้ย ว่าเอ้ยว่าห้องความอ้วนความพี่ความพี่ความอ้วนอย่าเห็นหน้า อย่าพี่ชาย
ไม่ได้เจ็บแต่ปวดเลย
เบิ่งให้ไอ้ท้องสีสโลพินเนี่ย
จบแล้ว นี่สโล
โอ้ยจะโลกว่ามันชัก
โอ้ยโอ้ย
เอาพี่ทองสีสโลพิน กด13เข้ากลุ่มครับพี่น้องอีกจักหน่อยครับเราจะไปที่กลุ่มปิดแล้วนะครับ
โอ้ โอ้ข้อพิษ พิน เอาสุด
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยสุดแล้วโอ้
ไม่โชว์เล็กๆน้อยๆนะคะพี่น้องค่ะ
ย ครับผม
คอยละเมอน้ำท่องแหล
โซ่เล็กๆน้อยๆอยู่ไอ้รุ่นเกือบใจขาด
ก็อยากเป็นเพิ่นอยู่น่ะนะคะแต่ว่ามันบ่100%คือเพิ่นนะคะเพิ่งใหญ่ของ5%ของเพิ่นนะคะพี่น้องค่ะอย่าลืมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องแหลเด้อยังไงน้องแหลก็จะเฮ็ดก๊อปปี้มันไปเรื่อยๆนี่ละค่ะ
อย่าเป็นเพื่อนทอนองลาไอ้ว่าเป็นเหรียญนั่นดีแล้ว
แค่น้อย เป็น
แม่บอกคะ
ยังไง
โอ้ยหาสามจังหวัดก็บอกคือมีคือตรงแหล
บืดแต่คนหยอก
นั่นที่ล่ะ
นักดนตรีอยากหยอกแหลบัดสู่คนใหญ่ เมื่อคืนพาไปงานกลับมามันก็นั่งหยอกกันอยู่นี่มัน
คนมีเสน่ห์เนาะ
คนมีเสน่ห์
บ่มีเสน่ห์ซื่อๆได้
เขาหยอกยังเขาไล่เมื่อน่ะเจ๊
มันจะนั่งล่องปั๊บไอ้ปิดไฟต่อเขาบุฟเฟ่ป่ะมันมา
หมายถึงเพิ่นสิบูบเขาหรือเขาบูบเพิ่น
บอกเพิ่นอยากกินหมูกระทะ
โอ้
เราสองคนก็จะมุกกันสิคะ
โอ้สิบุฟเฟ่เขาวันต่อไป
ส่งท้ายพี่น้องครับผมรอบสุดท้ายแล้วนะครับผมก่อนที่จะ